สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม ปิดจ็อบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อเรียบร้อย สองมื้อครับผม ได้ดิน 100 กว่ารถครับ เรียบร้อยแล้ว Hitachi 200 เฮาขีด 3 ครับ เรียบร้อย กำลังเก็บงานครับ กำลังเก็บงาน เรียบร้อยแล้ว สองมื้อแล้ว จัดเลย ยังไม่รู้ว่าสิไปลงไสอีกครับผม พาพี่น้องมาเบิ่ง กำลังเก็บงานครับผม ยอดอีหลีพี่น้อง งานสองมื้อ รถดำสามคันครับ ไกลแน่ ไกลแน่ พี่น้อง Hitachi ซาซิ 200 ขีด 3 ครับผม โอ้ ผมฟังมาเบิ่งเสียง ฟังเสียงเอาพี่น้องเลย จัดแล้ว บ่อมันบ่ใหญ่หรอกครับ บ่อบ่ใหญ่ ลอกสาเก่า มันลึกกว่าเก่า แต่ว่าขนาดท่อเก่า กับปั้นคูแน่ คูเก่าฝั่งพุ้นบ่ได้เอาออกครับ คูเก่าของป่ายูคาฝั่งพุ้นบ่ได้เอาออก มีฝั่งนี่ขุดขึ้นมาใหม่แล้วก็ปั้นคูครับ กำลังแต่งคูอยู่ แต่งขอบ แต่งขอบแต่งหยังให้มันงาม เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเอาน้ำลงตัวบาด เวลาแล้งมันจังสิมีน้ำใส่อ้อย ทางนี้เพิ่นเฮ็ดอ้อยครับ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดอ้อย ไว้สูบน้ำใส่อ้อย ขอบคูกับเพิ่นก็สิไว้แต่ปลูกต้นหมอกต้นไม้ไปซั่นละ ข้างหน้านี่ก็สิปลูกอ้อยเบิดแล้วนี่ เอาก็จอดครับ จอดแล้ว น้ำเอาสองคัน คันหนึ่งกลับบ้านไปแล้วครับ ส่งหิน ส่งดินรอบสุดท้ายแล้วก็กลับเข้าบ้านเลย ฮะ จักแล้ว มันจะน้ำลงทางไหน มันจะน้ำลงอยู่บ่ หรือว่าปั้นไว้ซื่อ เออ ปั้นไว้จังซี่ละ เดี๋ยวเพิ่นมาเจาะเองดอก <laughs> เก็บงานครับผม งานแล้ว ว่าได้เฮ็ดได้ทำอยู่ครับผมช่วงนี้ ก่อนที่เข้าหน้าฝน ก่อนที่เข้าหน้าฝนก็ว่าได้เฮ็ดอยู่ พอมีงาน แย่งงานกันครับช่วงนี้ โอ้ แมคโครก็หลาย รถดำก็หลายครับผม ยอดเลย นี่เสี่ยโอ๋ก็มาจากงานกรุงเทพฯครับผม ก็มาแล่นรถดั้ม รถเจ้าของ ไอ้ม้าขาวพลัง 7E 210 ครับผม ต่อมาแต่อู่หรรษาครับ ซื้อมาแต่ปีที่แล้วนะ จะได้แล่นงานเต็มที่ ก็ได้แล่นงานอ้อยอยู่ครับ พอได้เฮ็ด นี่แหละก็ได้แก้เขาละ เอามาเบิ่งแมคโคร เก็บงานกัน โอ้ ใช้งานดีครับ เสียงนิ่มดีเด้ บ่มีอาการโหลดเลยพี่น้อง ใช้ได้อยู่ เพิ่นให้ช่างศูนย์มาเช็คให้ตลอดครับ เพิ่นซื้อมา 1.2 ล้านตัวนี้ โดนแล้วละ สบู่นี่บ่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เพิ่นเอาไว้ พอหน้าอ้อยเพิ่นก็เอาไว้ขึ้นอ้อยครับ อ้อยไปโรงงาน พอได้เฮ็ดอยู่ เอาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เก็บงานแล้ว เก็บงานแล้ว ดาก มึงดากแบบมีแป้วครับ ดากมีแป้วหน่อยนึง การทำงานไปเรื่อยๆ ครับ เก็บงานแล้ว เก็บงานแล้ว อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย บ่อหน้าตาถือ เรียบร้อย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วมาเห็นก็ มักก็กดใช่ ไลค์ก็กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ